สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เสนอ วีดีทัศน์มัลติมีเดีย แนะนำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ ซี เอส
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิสไอที
พวกเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันนะมิสเตอร์ ซี เอส
วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ให้ทุกท่านได้รู้จักกันยังไงล่ะครับ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เราขอพูดถึงประวัติคร่าวๆของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ก่อนเลยนะครับ เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ภาควิชาคอมพิวเตอร์ เปิดรับสมัครนักศึกษาวิชาเอกรุ่นแรก เป็นนักศึกษาภาคพิเศษ กสปป ในระดับอนุปริญญาวิทยาศาสตร์ จำนวน สอง กลุ่ม มีอาจารย์ประจำภาควิชาคอมพิวเตอร์จำนวน สาม ท่าน คือ อาจารย์ชูชีพพัฒนา ซึ่งเป็นหัวหน้าภาควิชาคอมพิวเตอร์ อาจารย์รัตติพรสุดสนอและอาจารย์สมหมายแม้นมณี นอกจากนี้ยังมีอาจารย์ผู้มีความสามารถทางด้านคอมพิวเตอร์ จากภาควิชาอื่นอีกสองท่าน มาช่วยดำเนินงานจัดการศึกษาของภาควิชา ได้แก่ รองศาสตราจารย์นิยม ยอดมน เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาคณิตศาสตร์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสิทธิ์ สิงห์เดช เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไป
พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เปิดสอนในระดับปริญญาตรีวิทยาศาสตร์ สี่ ปี ภาคปกติจำนวนหนึ่งกลุ่ม ภาคกสปปจำนวนสองกลุ่ม และมีอาจารย์ประจำภาควิชาเพิ่มอีกห้าท่าน ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รัชดาคำมา อาจารย์กิติกาสังขวดี อาจารย์อุไรวรรณไทยกัน อาจารย์อรไทยสุทธคำ และอาจารย์รติวัฒน์ปาริศรีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีนักศึกษาภาคปกติจำนวนหนึ่งกลุ่ม ภาคกสปปจำนวนสามกลุ่ม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีนักศึกษาภาคปกติจำนวนสองกลุ่ม ภาคกสปปจำนวนสามกลุ่ม
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนักศึกษาภาคปกติจำนวนหนึ่งกลุ่ม ภาคกสปปจำนวนสามกลุ่ม และมีอาจารย์ประจำภาควิชาเพิ่มอีกสองท่านได้แก่ อาจารย์วิรัตงอกงาม และอาจารย์พงเทพรักปกาวงศ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีนักศึกษาภาคปกติจำนวนหนึ่งกลุ่ม ภาคกสปปจำนวนสองกลุ่ม เมื่อวิทยาลัยเปลี่ยนสถานภาพเป็นสถาบันราชภัฏตามพระราชบัญญัติสภาสถาบันราชภัฏแล้ว ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีนโยบายให้ยุบเลิกการบริหารงานแบบภาควิชา ภาควิชาคอมพิวเตอร์จึงเปลี่ยนเป็นโปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม
พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นผลให้สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม เปลี่ยนสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม โดยมีการบริหารจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของสาขาวิชา ดังนั้น โปรแกรมวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จึงเปลี่ยนเป็นสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มเปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลักสูตร ปัจจุบัน นักศึกษาที่เข้าศึกษาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบันได้ใช้กรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ หรือ ที คิว เอฟ ในการเรียนการสอนด้านคณาจารย์ทั้งหมด รวมทั้งสองสาขาวิชามีรายชื่อดังต่อไปนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติกาสังขวดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรทัยชัยรัตนศักดิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อุไรวรรณรักพกาวงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติพงศ์สุวรรณราช อาจารย์ดอกเตอร์พงเทพรักพกาวงศ์ อาจารย์รติวัฒน์ปรีศรี อาจารย์รติพรสุดสนอ อาจารย์วิรัตงอกงาม อาจารย์สมหมายแม้นมณี อาจารย์ชุติพลศรีสวัสดิ์ อาจารย์พงพิษเลิศเจริญวุฒา อาจารย์พวัชฉิมเล็ก อาจารย์ภาวินีอินทอง อาจารย์ไพฑูรย์งิ้วทั่ง อาจารย์ธงรบอักษร อาจารย์สุภชัยคนเที่ยง อาจารย์ออนอุมาพราโมท และอาจารย์พิมรินทร์คีริน ปรัชญาของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์คือ บัณฑิตดี มีคุณธรรม ความรู้ทันสมัย ใส่ใจการศึกษา มีวิสัยทัศน์คือ ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และทักษะทางคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี
ถูกต้องและครบถ้วนเลยครับ มิสไอที
ต้องเป๊ะสิคะ มิสเตอร์ ซี เอส แต่เอ แล้วสองหลักสูตรที่พูดถึงก่อนหน้านี้ เรียนต่างกันอย่างไรบ้างล่ะคะ มิสเตอร์ ซี เอส
สงสัยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอง วิทยาการคอมพิวเตอร์จะเน้นด้านทฤษฎีเป็นหลัก โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับโครงสร้างและหลักการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ การผลิตซอฟต์แวร์ที่มีขนาดใหญ่ให้มีประสิทธิภาพ การนำคอมพิวเตอร์มาใช้กับงานชั้นสูงที่มีความซับซ้อนมาก จุดเด่นของวิทยาการคอมพิวเตอร์คือเน้นศึกษาวิธีการทำให้คอมพิวเตอร์มีสมรรถนะที่สูงขึ้น และศึกษาวิธีการผลิตซอฟต์แวร์ที่มีคุณภาพเพื่อใช้งานคอมพิวเตอร์ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดยังไงล่ะครับ สำหรับเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ ไอ ที จะเน้นการประยุกต์ใช้งานคอมพิวเตอร์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านธุรกิจ งานด้านการสื่อสาร งานในสายการผลิต งานด้านบริการเป็นต้น เทคโนโลยีสารสนเทศนั้นค่อนข้างเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว โดยจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จุดเด่นของเทคโนโลยีสารสนเทศคือ เน้นศึกษาวิธีการนำคอมพิวเตอร์ไปประยุกต์ใช้งาน จัดการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารหรือสารสนเทศ ซึ่งรวมไปถึงเทคโนโลยีระบบเคลื่อนที่ เช่น มือถือ การจัดการธุรกิจและการลงทุนที่เกี่ยวกับสารสนเทศ
น่าเรียนทั้งสองหลักสูตรเลยนะเนี่ย แล้วตึกเรียนของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ คือตึกไหนหรอมิสเตอร์ ซี เอส
ตึกนี้ไงครับ ตึกเรียนของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ คืออาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ หรือเรียกกันทั่วไปว่าตึกไอที ลักษณะเด่นของตึกไอทีคือยอดตึกจะแหลมเหมือนหัวดินสอครับ
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปทัวร์ตึกไอทีกัน ตามพวกเรามาเลย
ด้านหน้าของตึกไอทีจะเป็นโรงจอดรถใต้ดินสำหรับอาจารย์และเจ้าหน้าที่ ส่วนบริเวณด้านหลังเป็นโรงจอดรถใต้ดินและสถานที่จอดรถสำหรับนักศึกษา เห็นไหมครับว่าโรงจอดรถจะแยกกัน นักศึกษาจะต้องจอดรถให้ถูกที่และเป็นระเบียบกันด้วยนะครับ ที่นี่คือบริเวณชั้นหนึ่งของตึกไอที ด้านหน้าจะมีร้านค้าและมีโต๊ะให้นั่งสำหรับทำงานและเวทีสำหรับทำกิจกรรมต่างๆ
ส่วนบริเวณนี้เป็นสถานที่สำหรับติดต่องานต่างๆ และยังให้บริการสืบค้นข้อมูล ปริ้นงานถ่ายเอกสารต่างๆ อีกด้วยนะคะ เราไปต่อกันที่ชั้นสี่กันเลยดีกว่า
นี่คือบริเวณชั้นสี่ของตึก ชั้นสี่ของตึก มีห้องทั้งหมด สิบ ห้อง ห้อง ไอ ที สี่ศูนย์ศูนย์ ไอ ที สี่ศูนย์แปด และ ไอ ที สี่ศูนย์เก้า เป็นห้องพักอาจารย์ ห้อง ไอ ที สี่ศูนย์เจ็ด เป็นห้องพักเจ้าหน้าที่ ห้อง ไอ ที สี่ศูนย์หก เป็นห้องสโมสรนักศึกษา และห้อง ไอ ที สี่ศูนย์หนึ่ง ถึง ไอ ที สี่ศูนย์ห้า เป็นห้องเรียน
สำหรับชั้น ห้า มีทั้งหมด หก ห้อง ห้อง ไอ ที ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นห้องพักอาจารย์ ห้อง ไอ ที ห้าศูนย์หนึ่ง ถึง ไอ ที ห้าศูนย์ห้า เป็นห้องเรียน
ห้องบนชั้นหก มีห้อง ไอ ที หกศูนย์ศูนย์ เป็นห้องปฏิบัติการเฉพาะทาง นั่นคือห้องคอมพิวเตอร์กราฟิก และห้องเน็ตเวิร์กครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ แต่ละห้องแต่ละชั้นน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีรายละเอียดต่างๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันรออีกเพียบเลย
ใช่แล้ว น่าสนใจมาก ๆ เลยล่ะจ้ะ นี่มิสเตอร์ ซี เอส มีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง เรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์กับเทคโนโลยีสารสนเทศ จบไปแล้วเราสามารถทำงานอะไรได้บ้างเหรอจ๊ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเอง เริ่มจากวิทยาการคอมพิวเตอร์ เมื่อจบไปแล้ว เราสามารถนำความรู้ไปทำงานด้านต่างๆ เช่น ด้านเทคนิคหรืองานผู้เชี่ยวชาญระบบคอมพิวเตอร์ ผู้ดูแลและบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเมอร์ ผู้ออกแบบและบำรุงรักษาระบบฐานข้อมูล ผู้ออกแบบระบบกราฟิกหรือแอนิเมชัน รวมไปถึงผู้ประกอบธุรกิจหรือนักลงทุนด้านระบบคอมพิวเตอร์อีกด้วย รับรองว่าจบไปแล้วมีงานรับรองแน่นอนครับ
ว้าว มีสายงานให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แล้วเทคโนโลยีสารสนเทศล่ะจ๊ะ
ใจร้อนจังเลยนะมิสไอที สำหรับเทคโนโลยีสารสนเทศเมื่อจบไปแล้ว เราสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ ผู้ดูแลระบบสารสนเทศ นักข่าวสายไอที บรรณาธิการนิตยสารไอที นักออกแบบเว็บยังไงล่ะครับ
ดูๆไปแล้วเนี่ย เป็นหลักสูตรพี่น้องกันเลยนะ เรียนคล้ายๆกันจบไปก็ทำงานคล้ายๆกันด้วย
ใช่แล้ว เพราะแบบนี้ไง ถึงมีกิจกรรมกีฬา csit เกิดขึ้น
นั่นแน่ ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่ากีฬา csit มันคืออะไร มิสเตอร์ ซี เอส อธิบายหน่อยเร็ว
ได้ครับได้เลย กีฬา csit เป็นกิจกรรมที่นักศึกษาทั้งสองหลักสูตร มาร่วมกิจกรรมแข่งกีฬากัน เพื่อความรักและสมานฉันท์กันยังไงล่ะครับ
เป็นกีฬาที่สนุกสนานมากๆเลยล่ะค่ะ และยังทำให้นักศึกษาทั้งสองหลักสูตรได้รู้จักกัน ได้ทำงานร่วมกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง มีความสนิทสนมกันมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่แล้ว และสาขาของเราก็มีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลย เช่น กิจกรรมรับน้องของสาขา ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานมากๆ ทำให้พี่ๆ น้องๆ ได้มีความสนุกสนานและได้รู้จักกัน กิจกรรมพาน้องเข้าวัด เป็นกิจกรรมทางด้านคุณธรรม จริยธรรม ช่วยขัดเกลาจิตใจให้น้องๆ พี่ๆ ให้มีจิตใจผ่องใส และยังช่วยสานสัมพันธ์ให้พี่น้องอีกด้วย กิจกรรมบายเนียก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทุกคนรอคอยในแต่ละปีเลยนะ เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์พี่น้องเหมือนกัน แต่นักศึกษาแต่ละคนจะได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆ มาแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่จบการศึกษา การศึกษาดูงานก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ที่ให้นักศึกษาทั้งสองหลักสูตรได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้ ความสนุกสนาน และได้ผ่อนคลายความเครียดอีกด้วยไงล่ะครับ
มีแต่กิจกรรมที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะมิสเตอร์ ซี เอส
ใช่แล้วครับ มิสไอที วันนี้พวกเราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ไปแล้วอย่างมากมาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนใครที่ต้องการติดตามข่าวสารหรือหาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ csit dot p s r u dot a c dot t h หรือที่แฟนเพจใน Facebook ชื่อแฟนเพจ csit พิบูลสงคราม ราชภัฏ University ได้เลยครับผม
โอ้ มิสเตอร์ ซี เอส ตอนนี้แบตเตอรี่ฉันใกล้จะหมดแล้ว สงสัยต้องขอตัวไปชาร์จแบตก่อนแล้วล่ะค่ะ
โอ้ ของผมก็เหมือนกันครับ มิสไอที ถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวไปชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มพลังกันก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้ว่า ตราบใดที่โลกของเรายังใช้คอมพิวเตอร์อยู่ ผู้ที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ย่อมเป็นทรัพยากรที่หน่วยงานต่างๆต้องการอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ